บีกเกอร์ บีกเกอร์เป็นแก้วใสใช้สำหรับบรรจุสารที่มีปริมาตรมาก เพื่อละลายสารหรือทำปฏิกิริยาเคมี และสามารถเทสารออกได้ง่ายทางปากบีกเกอร์ โดยจะมีขีดบอกปริมาตรซึ่งเป็นแค่ค่าโดยปริมาณเท่านั้น ขนาดที่ใช้นะคะก็จะมีตั้งแต่ 5 ถึง 5,000 มิลลิลิตร ขั้นตอนการใช้งานนะคะ เลือกขนาดของบีกเกอร์ให้เหมาะสมกับงาน โดยคำนึงถึงปริมาตรของเหลวที่จะบรรจุ จากนั้นจับแท่งแก้วและแตะกับปากบีกเกอร์ ให้ของเหลวนะคะไหลตามแท่งแก้วลงสู่ภาชนะที่จะรองรับ ประโยชน์ของบีกเกอร์ใช้สำหรับต้มสารละลายที่มีปริมาตรมากๆ ใช้เตรียมสารละลายต่างๆ หรือว่าใช้สำหรับตกตะกอน และใช้ระเหยของเหลวที่มีฤทธิ์เป็นกรดน้อยนะคะ การเก็บรักษาก็ทำความสะอาดหลังใช้งาน แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะ